นะ34 นาทีที่ผ่านมา โรมรังสิมันครับ นะครับหมูไม่กลัวน้ำร้อนครับ35 นาทีที่ผ่านมานะครับสสโรมจุกรูนะครับสสโรมรังสิมันบอกไม่ได้กล่าวหาธรรมนัสจุกรู อย่าเพิ่งร้อนในอย่าเพิ่งร้อนตัวจุกรูแค่บอกเป็นพยานปากเอกอย่าเพิ่งตกใจเมื่อรู้จักก็ควรให้ข้อมูลตำรวจ จุกรู ชี้การฟ้องปิดปากโรม อยากถามผู้กองธรรมนัสว่าทำเพื่ออะไรตกลงผู้กองอยู่ฝ่ายไหนจุกรู นะครับนี่นะครับ รังสิมันต์โรมรองหัวหน้าพรรคประชาชนให้สัมภาษณ์ นะครับนะ ว่าผู้กองธรรมนัสจะฟ้องดำเนินคดีเนื่องจากอภิปราย ว่ารู้จักกับเบนสมิธที่ปรึกษาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ว่า ขออย่าเพิ่งร้อนตัวหรืออย่าเพิ่งร้อนใน เพราะไม่ได้กล่าวหาแค่บอกว่าเป็นพยานปากเอก นะครับท่านธรรมนัสในเมื่อรู้จักก็ควรเอาข้อมูลไปให้ตำรวจ อย่าฟ้องปิดปากจุกรูเห็นนะบอกแล้วโรมก็ไม่กลัวหรอก นะผู้กองบอกว่าโรมอย่าปากกล้าขาสั่นแต่เท่าที่ผมทราบนะผมเคยเจอคุณโรมหลายครั้งนะส่วนใหญ่ขาแกไม่สั่นเพราะแกยังหนุ่มอยู่แต่ห่วงอย่างเดียวว่า ถ้าผู้กองไปขู่แกมากๆเนี่ยไข่มันจะสั่นจุกรู นะแกเดี๋ยวก็กลัวขึ้นมาไข่สั่นเพราะแกยังหนุ่มยังแน่นขาไม่สั่นหรอก นะคุณโรมในสมัยก่อนก็โอ้โห นะประท้วงนี่ต่อยกับทหารทหารประท้วงไปดูประวัติแกดิแก ผลงานตั้งแต่เป็นนักศึกษาธรรมศาสตร์แล้ว นะครับ เข้าใจ นะครับเพราะนั้นที่ผู้กองธรรมนัสบอกว่าคุณโรมเนี่ย ปากกล้าขาสั่นไม่จริงครับผมขอแก้ตัวให้คุณโรมนะครับว่า นะ ถ้าผู้กองไปขู่ว่าจะฟ้องแกเนี่ย ปากกล้าขาไม่สั่นแล้วครับแต่โรมไข่จะสั่นจ้าจุกรู ไข่สั่นอย่าไปว่าแกอย่าไปขู่แกเยอะผู้กองเดี๋ยวไข่แกสั่นนะครับไข่สั่น นะครับนะครับนี่โรมรังสิมันบอกไม่กลัวหมูไม่กลัวน้ำร้อน นะครับอย่ามาฟ้องปิดปากผม นะไม่ได้กล่าวหาธรรมนัสแค่บอกว่าเป็นพยานปากเอกให้ไปให้การกับตำรวจหน่อยนะครับอย่าเพิ่งร้อนตัวนะเห็นบอกแล้วโรมไม่กลัวผู้กองธรรมนัส ผู้กองธรรมนัสก็ไม่กลัวโรม นะครับจริงๆเนี่ยผมอยากให้มีการฟ้องร้องนะถ้าฟ้องร้องคุณโรมปุ๊บคุณโรมก็ได้เอาหมายศาลไปเรียกข้อมูลนั่นนี่มา ผมว่าดีนะล่าสุดเห็นบอกว่า คุณโรมเนี่ย จะเชิญธรรมนัส และก็อนุทินเนี่ยมาให้การเรื่องนี้ นะครับจุกรูนะครับมีคนบอกเดี๋ยวจะส่งไวน์ไปให้นะคะได้ครับใครฟังพี่เดย์แล้วแบบได้ความรู้ผมไม่ตัดสินใครนะไม่ตัดสินธรรมนัสไม่ตัดสินโรมนะพี่น้องประชาชนก็ ว่ากันไปเพราะผมไม่ใช่ศาลเตี้ยน่ารักทั้งสองคนโรมก็น่ารักผู้กองก็น่ารัก นะผู้กองก็บอกแล้วไม่เคยทำธุรกิจสีเทาไม่เคยทำธุรกิจสีดำไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดไม่มีเขาไม่เคยเกี่ยวข้อง เขาทำแต่ธุรกิจสีขาว ทำสลากกินแบ่งรัฐบาลจุกรู นะพี่น้องประชาชนก็ฟังทั้งสองฝ่าย แล้วก็ให้คะแนนกันไปพี่เดไม่ตัดสินใจหรอกรักทุกคน นะครับทุกอย่างมันก็คือพยานหลักฐาน ผู้กองไม่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเฮโรอีนอะไรไม่มี นะครับใครจะมาบอกว่าแกเกี่ยวข้องเฮโรอีนไม่จริง นะครับไม่ใช่เฮโรอีน นะครับนะสบายแกไม่ได้เกี่ยวข้องไม่เคยคุมบ่อนคุมซ่องแกไม่เคยนักเลงหัวไม้อะไรไม่มี นะครับไม่ใช่ ผงขาวไม่มี เฮโรอีนแกไม่รู้จักนะครับ จุกรูนะ ขอบคุณมากนะใครเห็นพี่เดจัดรายการดีเป็นกลาง กลางดวงใจของไทยก็ส่งไวน์มาส่งมาที่สำนักงานทนายคลายทุกข์เลขที่194ซอยรามอินทรา 52/1 นะครับรักก็ส่งมา1ขวดรักมากขึ้นก็2ขวด รักที่สุดในโลกก็ส่งมา1ลังนะจุกรูนะ สบายสบาย นะครับนะครับจะเชียร์พรรคไหนก็พิมพ์มาเลยนะ เชียร์พรรคกล้าทำก็เชียร์มาไม่มีอะไร นะครับนะครับไม่มีนะครับเฮโรอีนอะไรไม่มีแกไม่เคยเกี่ยวข้อง คุมบ่อนคุมซ่องคุมอะไรต่างๆไม่มีทำอะไรผิดกฎหมายสีเทาไม่มีผู้กองชีวิตแกใสปิ๊งมาทั้งชาติ เกิดมาไม่เคย นะครับมีอะไรบ้างครับ นะครับนี่นะครับเดี๋ยวนี้ไปช่องไหนก็บอกท่านธรรมนัสอย่าเพิ่งร้อนตัวผมยังไม่ได้บอกตรงไหนว่าท่านธรรมนัสทำสแกมเมอร์ หรือฟอกเงินผมแค่บอกคนของสมเด็จฮุนเซนชื่อเบนสมิธรู้จักท่านเป็นอย่างดีหรือเปล่าคนนี้เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินสแกมเมอร์มหาศาลท่านจะไปฟ้องผมที่พะเยานราธิวาสเพื่อปิดปากผมทำไมโอ้โหนี่ครับ นะครับนะแต่จริงๆน่าจะฟ้องนะพอฟ้องร้องปุ๊บเนี่ย มันดีตรงไหนรู้ไหมมันจะได้พิสูจน์ความจริง นะครับว่ามันเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวข้องยังไงนะครับเพราะฉะนั้นนักการเมืองเนี่ยนะครับก็ต้องทนต่อการตรวจสอบยกเว้นโดนใส่ร้ายถ้าผู้กองธรรมนัสโดนใส่ร้ายก็ฟ้องได้ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเกิดเขาพูดความจริงมีมูลเนี่ย นะเราไม่ต้องไปตกอกตกใจครับ เราชี้แจงไปเลยว่าเราเป็นคนดีเพราะผู้กองก็ยืนยันแล้วชีวิตเขาเนี่ยเป็นคนสีขาว ผู้กองเป็นคนสีขาวนะครับไม่ใช่คนสีเทา ไม่เคยเกี่ยวข้องกับเรื่องเทาๆมืดๆอะไรไม่มีแกคนสีขาวสังเกตในเวลาแก ไปไหนมาไหนก็ใส่เสื้อขาวนะครับจุกรูจริงไหมครับพี่น้องครับ นี่มันคนบอกเลยงดออกเสียงนะครับในหน้าแนวนี้มีคนบอกจริงเลย นะครับน่ารักแกบอกว่าอะไรมีไปแจ้งความไว้ที่พะเยาที่200-300 คดีโอ้โห นะจุกรู นะเชียร์แล้วครับเชียร์ทุกฝ่าย นะครับมีอะไรบ้างวะเนี่ย นะครับมันเลยวันนี้นะ BBC ไทยเผยตระกูลหมิงอยู่เบื้องหลังแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์จีนสั่งประหารไปแล้ว11คนนะประเทศเราก็น่าจะสั่งประหารในพวกสแกมเมอร์ไอ้พวกนี้ภัยสังคมจริงๆนะครับจุกรูนะครับ มีอะไรบ้างครับ สบายสบายนะ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างนะครับ จุกรูมีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างครับ นะครับนี่เขาบอกใน14 นาทีสรุปที่ประชุมสมช.นะครับนายกบอกจะไม่ใช้กำลังกับเขมรบ้านหนองจานหนองย่าแก้วเพราะเป็นพลเรือนแต่จะใช้กฎหมายยอมรับอาจไล่ออกไม่ทันวันที่10 ตุลาคือสรุปแล้วจะไปทำอะไรเขมรไม่ได้ จะไปจับกุมอะไรแม่ก็เข้าทางเขมรเอง เขมรแม่งเล่ห์เหลี่ยมไม่ธรรมดา จุกรู สบายสบายกันนะครับ นะครับ นะเชียร์พรรคส้มอยากให้บริหารประเทศ ก็ว่ากันไปต้องใช้เวลา นะ นี่อะไรแจ้ง4ข้อหาหนุ่มใช้เท้าถีบกระจกรถอ้างเครียดเคยถูกรถใหญ่เบียด นะครับนี่นะ เนี่ยใช้เท้าเบียด รถจักรยาน รถยนต์ นะครับเคยถูกรถใหญ่เบียดพบประวัติรักษาทางจิตสน.วิภาวดีแจ้ง4ข้อหา คนเรามันใช้อะไรรุนแรงเหลือเกินอ่ะ มีอะไรบ้างนะครับ มีอะไรบ้างครับ ทองคำก็ขึ้นขึ้นลงลงอะไรเนี่ยนะนะฮะ มีอะไรบ้างครับ อนุทินลั่นออกจากชิโนไทยมา20 ปีแล้ว นะครับเหมือนคนไม่รู้จักกัน คนไม่รู้จักกันนะ มีอะไรบ้างนะครับจุกรูนะครับ มีอะไรบ้างครับมีอะไรใครถามมาเลยนะ FC ทั้งชีวิตครับอาจารย์จุกรู นะครับใครมีปัญหาข้อกฎหมายอะไรต่างๆคดีความก็สอบถามแลกเปลี่ยนกันได้นะ ไปโดนหลอกโดนโกงอะไรครับวันนี้ก็มีคดีหนึ่งที่มาปรึกษาเป็นคุณลุงครับ อยู่จังหวัดชลบุรีครับวันดีคืนดีก็มีคนมาขอยืมเงิน3 ล้าน แล้วก็เอาโฉนดมาวางพอได้เงินเสร็จคุณลุงมาดูปรากฏว่าโฉนดนี่แม่งโอนขายคนอื่นไปแล้วเอาสำเนามาลุงไม่ได้ตรวจสอบก็ไปแจ้งความฉ้อโกงหลังจากนั้นเอาเช็คมาจ่ายแม่งก็เอาเช็คคนอื่นมาแล้วก็เขียนชื่อตัวเองอีก ดูเลยครับก็โดนข้อหาปลอมตั๋วเงินอีกคนสมัยนี้ไว้ใจยากนะครับพี่น้องครับ นะครับอย่าไปเชื่อคนง่ายนะคนแก่ๆนี่โดนหลอกโดนอะไรเยอะ นะครับโดนโกงโดนอะไรเยอะคนแก่เชื่อคนง่ายคนแก่ เพราะนั้นก็ นะแก่แล้วก็อย่าไปหลงเชื่ออะไรเงินทองเก็บไว้ไม่ต้องไปลงทุนลูกหลานก็ไม่ต้องให้ ไม่ต้องให้หลานลูกหลานยืมเงินไม่ต้องไปค้ำประกันเดี๋ยวนะโดนยึดบ้านยึดอะไรต้องไปนอนริมสะพานลอยข้างถนน นะคนแก่ถ้ามีเงินเยอะไม่รู้ทำอะไรก็ไปซื้อไวน์ส่งมาให้พี่เดชนะขวดนึง แค่นั้นแหละ นะอย่าไปอะไรอย่าไปเชื่อเงินทองไม่ต้องให้ลูกหลานไม่ต้องไปช่วยเหลือมัน เราเกิน60อย่างผมเนี่ย62 63เนี่ยลูกหลานใครจะแม่งจะมาขอยืมเงินก็ นะไม่ให้หรอก เก็บไปใช้เองไม่ซื้อไวน์กับแก้ม แล้วก็ไปหาหมอแล้วทำศพตัวเอง ตายไปถึงจะเอาทรัพย์สินแล้วผมไม่ให้ใครหรอก นะครับเข้าใจนะเพราะฉะนั้นแก่ๆเฒ่าๆเนี่ยฟังกันไว้ บรรดาไอ้แก่ทั้งหลายที่ฟังรายการพี่เดเนี่ยอย่างโง่ แก่แล้วอย่างโง่แก่แล้วอย่าเชื่อคนง่ายเชื่ออาจารย์เดเพราะ พูดหยาบๆกูก็แก่อยู่กูก็ไม่เชื่อใครหรอก สมบัติก็เก็บไว้เองนะใช้ตายแล้วค่อยเอา นะไม่ต้องไปช่วยลูกหลานไม่มีเงินให้เงินยืมไม่ต้องให้มาหรอก กิจการจะเจ๊งก็ปล่อยแม่งเจ๊งไปเพราะเราอะไรเลี้ยงมันจนอายุ20ก็พอแล้วจริงไหมครับพี่น้องครับ ใครเห็นด้วยบอกว่า ทนายมีเงินให้ยืมไม่มีหรอกมีก็เอาไว้ใช้เอง นะครับใครยืมเงินก็ตัดเลย ตัดออกจากญาติเปลี่ยนนามสกุลเลยก็ได้นะหรือไม่กับเพื่อนเราก็บล็อกเลยอย่าไปคบกับคนที่แม่งมีปัญหาเรื่องเงิน นะครับเข้าใจนะอย่าคบเราไม่ต้องมีเพื่อนเยอะ เพื่อนแท้เราคืออะไรเงิน เหมือนทุกวันเนี่ยผมยังมีตังค์อยู่ไปไหนก็ได้แล้วแต่ไม่มีคนขับรถเดี๋ยวก็จ้างคนมาขับ